ไปไป อันนี้ผมมาเกี่ยวข้าวซอยนะ คือบ่ถือเกี่ยว หึ
ไม่ได้มาเกี่ยว
เฮ้ย เห็นเลย สบายดีพี่น้อง ถ้ากล่องเป็นแบบนี้ต่อไปนะแย่พี่น้องเผื่อสิหาเงิน ซื้อใหม่ได้ สบายดีเด้อพี่ทุกคนทุกท่าน วันอังคาร วันพระใหญ่ เจ๊ดำนะไม่ได้ซ่อค่ะท่านผู้ชม วันพระวันศีลนางไม่ได้ซ่อนางลงเกี่ยวข้าววันแรกของปีเลย น่าใส่เกี่ยวนะน่าใส่เกี่ยว มาเล่นน้ำ โอ้ย มาเล่นน้ำมาซ่าน
อายุหน่อย
หาว่าสิตัดอ้าวบ่คือได้เกี่ยวงมงม ฮะ เออ ว่าสิจ้างเขาตัด ทั้งเกี่ยวทั้งตัด หาว่าสิจ้างเขาตัดบ่คือบ่จ้าง เจ๊ดำไม่ได้ซ่อค่ะท่านผู้ชม ลงเกี่ยวข้าววันศีล วันพระใหญ่ เกี่ยวกับเกี่ยวข้าวหน้าหวานเนาะ ตัดเอาเหล็กปตัด ยังเกี่ยวอยู่ พวกนี้ ได้อยู่ดอกนานางงามอยู่ หลายอยู่หญ้ากับบ่มี น้ำก็ยังบ่บกซ้ำ ล่าสุด ลอยเอ้ย กูจะได้ขึ้นนั่งเบิ้งบัดนี้ น้ำยังเต็มที่อยู่ บ่เฮาว่าสิให้เขามาตัด
โอ้ยเขาอยู่ใช้
หู โอ้
พูดได้เมื่อน้ำมูก
เอา
แม่ประคอดก็ยังบ่ได้
เบิ่งสถานการณ์แล้วเว้นซะก่อน
อายา
สบายดี
เขามาเบิ่งยามันจะได้เขาก็บ่ดุเลยเนาะ
เขามาเบิ่งเลย
หาเลาะเบิ่งเบิดเดียวแถวนี้ดู
บ่งามก็ได้ตามสอบให้เนาะ
ตามสอบกระเผือกก็สิได้สอบหนึ่ง
ก็แล้วแหละคันว่าผู้ได้ข่าวบ่งามก็บ่มีสิทธิ์จ้างเนาะ
แบบเปลืองน้ำมันเขาได้เขาก็บ่คุ้มค่าเลย
ให้ใครเอา
เลี้ยงงัวก็เอามาโลดนี่เกี่ยวขึ้นนี่
เฮ็ดคอกไว้โลก สบายเอาลวดมาเน่งไว้โลก
ล่าสุดรถเกี่ยวข้าว รถดูดข้าวเกี่ยวข้าวกับย่านข้าวเจดำพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วแต่เช้าโห
ป๊บ
เขามาเบิ่งเขาเลยนะเขาแถวนี้นะเขาว่าเขาว่าผู้คนเขาละพบ
อีรถว่าเอากรุ๊ปมาให้แม่แน่นะเช้าเที่ยง
เขาเบิ่งเลย
บ่เฮ้ย ไผเกี่ยวนะ
ห่วยหน้าพี่อ้ายเฮ้ย
เพิ่นได้คนงานบ่น่ะ
อืม
อืมแม่ประขอได้คนงานพี่น้อง
เอาในร้อยซองน่ะ
โอ้
เราก็ยังถารถอยู่ในเราก็ได้ มาจะเตือ
<coughs>
ลงมาไกล ไม่หล่อนี่ให้เขาไปตัดเลย แต่ปิดจำออกกับอีหลอนนั่นแล้ว อันจองโหลดนั้น
จ้องเลยเขามาไอ้บ่เลยหน้าแล้วนะ
เขามาเบิ่ง รอลงมาละเกียวหน่อยนี่
เขาไปเบิ่งข่าวเล่าเขาก็บ่เอาอีก
เขาก็บ่ได้ว่าเขาบ่เอาก็มีแต่มาบอกมือนั่นมือนี้
เขาบ่มาเขาตัวไปแล้วเนาะ
โอ้ยสิตัวห้าสิแตกยังกูสิด่าแล้วคะแนวน่ะ เขาว่าบ่มาก็คือบ่มาสิมาตัวมื้อนั้นมื้อนี้ให้หยัง
บ่แม่นเขาตัว
เขาสิมาอยู่แต่ยังบ่ถึงเวลา
เขาสิมาอยู่
อะโก้ยจะแม่นคือเนาะ
ยังบ่ฮอดคิว
อืม
อืมอืมโอ้ยถือเกี่ยว
กูซึ่งไปใคร ครับ ส่วนส่วนไม่ต้องซุงนี่นากูนะเกี่ยวไปเลยว้า
ยังบ่
บ่ให้ซึ่งตัวส่วนไม่ต้องซึงนากูนะ
นี่บ่
เออ เตะปากมึงเนี่ยมันมาคุมกูบ่วะ
บ่ให้ซึ่งอีก
บ่ให้ซึ่งหน้ากูนะเพิ่นว่า ไปถือว่าเกี่ยวหน้ากูบ่ต้องซึ่ง
เออ ยัน
บ่ได้ถือเกือบบุตรซ้ำ
ต้องรีบขึ้นมาอีก
พวกมือสบายได้ซาถูบุญ
สิบ่ได้บ่
แค่ละเก้าโมงเจ้าก็บ่ได้มาหรอกนี่
<laughs> ว้าย เพื่อสิใส่เพื่อสิถา
ฮะ
เพื่อสิใส่เพื่อสิถา
อ้าว
<coughs> อย่าเกี่ยวใกล้มือเจ้าของเด้อเลยเอ้ยทงมือก็บ่เอา
แล้วเชื่อเพื่อนแม่บักดำนะ
ทั้งตัดทั้งเกี่ยวไปเนาะ ตัดแล้วไวกว่าโหได้สามสี่เลย สิได้บ่ สาวไปสอบสามสิบ บ่ดำ สิได้บ่สาวปลายสามสิบมึงวะ ฮะ
ประมาณนี้
สาวปลายสามสิบเนาะกูว่าได้อยู่
ลุกเยอะก็เลยใจหนึ่ง
เออ สาวปลายสามสิบผู้ได้เขาเนี่ยนะ
น้องระวานกินเนี่ยเนาะ
เพราะว่ามันห่วงที่เด้มันมันก็ หยาบ่ปานใดของแม่บักดำน่ะหยาเกิน
น้องมันแม่ด้ามแห่งบ่ได้จักดิ
อือจนบ่เห็นเขา
เอาวัว
ได้อยู่ดอกประมาณห้าหกสิบ
โอ้ย มันบ่ฮอด <coughs> พะแห้งพะแห้งขึ้นหน้าให้ป้า
มันได้บอก
จอมือนะฮัม
แต่ปั้นข่าวยังอ่านเอาลอยเช้า
บ่ได้พอเก้าสิบห้าบ่
ก็แล้วเข้า
ยังสิได้อยู่ร้อยเช้าก็ได้
เออ
ก็เรือมาป่ะ
ได้ร้อยป้ายอยู่แล้วข่าวยังบักหลาย
ได้อยู่ดอกร้อยไป หักลุกบ่เคยล่ะ
แต่ละเทือกับปั้นร่วมกันเก่า ปีนี้กับปั้นไปประมาณ โง่ซ้ำเก่าซะ
บ่ได้ เขาเล่านะเขาอันเดียวกับเขากูบ่มันคือทันละสุก
อืม
สัมโพ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ส่วนน้าลูก
โอ้ยท่านเกี่ยวบาดมือนะกูสิ
ที่นะคะว่าที่น่าจะเจ็ดโมงอยู่ห้าผัดไปทานเห
กูสิหนบสาธุ
แม่น่ะมันเราเองน่ะวันสี่ร้อยเขาว่าเขาเมื่อเขาไปตัดเดือนน่ะเขาเอาวันหาร้อย
บ่ได้บ่เอาบ่ <coughs>
เขาว่าเอารถวันหาร้อยก็เกี่ยวเองนี่แหละ มื่อนี้เขาก็เมื่อหมัดเขาไม่ไงแหละ บ่มีเงินปานนั้น
พายุน่ะสิมาที่หกวันที่สิบเอ็ด
มันมาลูก
แมทโม
มันเห็นกระหนักนะป้าเนาะ
แม็กโมอิหยังก็แม็กโม
แห่งนัก แมท แมทโม
แม็กโม ถือพายุน่ะ
แม็กโม
มันหักมันหักบ่แห้งคือคือต้องผ่านไป
<laughs> คือ มันหักบ่แห้งคือบัวลอย
เออ
บัวลอยน่ะบ่ไหวเด้อ บัวลอยกับตัวก่อนๆนะ
อืม
ตัวก่อนนะมันแห้งนะ
บุ้ยตัวก่อนนะ
บัวลอยชลายมีแต่ล้ม
เออ ตัวก่อนนะจะอีหยังบ่สิน
ตัวก่อน ยังเลิก
จะอีหยังวะ
ผ้าผ้ายังนี่นะ
บัวละพา
สารพาพระมีแต่สระอานะ ลากะผ้าบ่หรือลาสภานี่แหละ
<laughs>
อันนั้นนะเออแห้งอะไร
ก็บัวลอยนี่ก็เออ ต้นนี่นะบ่แห้ง
ชุบบ่ทงเลยได้พี่น้องข้าวเจดำ
แห้งก็บ่อยากให้มาดอกเนาะ
รอบเดียวเลย
อืม
เปียกได้คันบ่ บ่แห้งก็ได้
บ่บ่คันว่าได้เฮาเกี่ยวเป็นผ่อนแห้งบ่แห้งกับเปียกสิน
เปียกมันได้จังหวะป่าเลย
อุ้ยเก็บตะเตนแมงมันก่อน
มันบ่ฮอดเฮาดอกอันนี้นะ ย่าแล้วยังว่า เกี่ยวโลดมันบ่มีผล
แม่น ไผกับโพธิ
ทำก็ทำก็ยังไม่เขากิน
บ่โทษทีบแน่ๆเนาะไผกะอันไผกะอยากแล
แม่น ของเขาสิลงเลยเนาะป้า
ของอันมันพาหาก็มาได้นี่
อ้าว เป็นยังไงบ้าน ตายกูจูด
เฮ้ยอีหนวดนะลงมานั่งอยู่ในเทียนมาจ่อกูเมื่อกูสินั่งไปเหยียบข้ออีหนวดทีเดียวนี่
บ่มันพละเมื่อเฮ็ดหยังเป็นบ้าติ
มาจับจอกกูชักกะตาเมื่อเฉย
เราเราเมาแดด
มันเป็นบ้าติมื้อนี้
เมื่อนี้แหละอีน้ำไปเหยียบคอมันอยู่
เอาอะน่ะน่ะจอกนะเอามาน่ะสีสมสีเหลืองน่ะอีตวนหันไปเอาสีชมพูมาตวนมึงขัดเอาจอกลูกมาให้ยังจอกห้าสีชม
ไปว่าเปลี่ยนเอาจอกซะบ่
บ่ได้เปลี่ยนได้ยังเลยแต่มันเอาไปจับใส่กระตาเมื่อโลดนี่
อืม มันเป็นบ้าไฮโลแล้วคะแนนน่ะ
ไม่ได้เป็นบ้าให้โลเลยแม่บักดำกับจอกแม่บักดำกับจนเบิด
มันเป็นบ้าจากได้
อืม เอาข้าวเผาเจหนวดบาน
บ่ได้เผาว่าความจริงโลกมันเบิ่งขีดให้มันเบิ่งโลก
<laughs>
ถามบักเยี่ยมว่าเยี่ยมลุงป้าเอาจอบเมื่อบ่เออว่าสั่น
อืม
ถ้ามันถ้ามันเบิ่งขีดให้มัน
หยุดหยุดให้หยุดหยุด
ให้มันเอาจ่อลงมาคืนโลก
แม่งมัน มันบ่มีเวลาเบิ่งคลิปดอก
นี่มันบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้มันบ่ได้เกี่ยวข้าว
เอาล่ะ ตวนมึงขันเอาจอกลูกมาหยังจอกเฮาน่ะสีสมเฮามาน่ะ
แมงมันบ่หลายนะเฮ้ย
บ่าพอปไก่ว่าแมงมันลายแต่
หึเนี่ยอันนี้ได้สองตัว
มึงเจ้าหาก็เห็นแต่ของสูง
ปกติก็แตกกับโคบแล้ว
อีลอยนะมันมาสวยแท้ๆ
อะไรมอนี่เห็นอะ
โอ้ยอย่าว่านะเขาบ่ยังเคี้ยวเต็มส่งอยู่
แหมเด้
อืม
ได้ฮักก็แล้วก่อนอยู่แล้ว
โอ้ย
เขาหม้อมันเขางาม มันคลายแค้นดิ
แหมเด้อ
โอ้แหมอลีนะซู แดดขนาด
ขึ้นมาลูกขึ้นมา หมดแดงนั่นแหละขึ้นมาลูกล่ะ
ขึ้นมาขึ้นขึ้นขึ้น
เกิบห้ำเลย
คือบ่อยู่เที่ยงผู้ถาบ่
มาลูกมา
ร้อยมันเอาเกี่ยวกูไปถิ่มใช่ไหมร้อย มาร้อย
มาลูก
ถิ่มเกี่ยวกูเลยนะฮะ
ป้าป้าป้าอีแม่พาขึ้นหันผ้าป้า
ไปหาไปหาไว้ น่านถิ่มไปถูที่
เกี่ยวมันเองโมเมนบ่
เกี่ยวกูบ่ร้อย
ขนาดนะเกี่ยวมันอยู่เทียง
ขึ้นไปเห็นมาและถามมาแน่จะเอามาให้ยังอันจอกเฮานะ
อืม แม่นเราเอาขึ้นมาทั้งเฮือนแล้วล่ะบ่
แม่บอกว่ามาจอกเฮือนน่ะก็เบิดแล้วจ้ะ
<laughs>
เก็บไปไว้เบิด
อืม โพดโพอีหนวด มันหลักหนาตาซึ้งๆเลย เอาพี่น้องเอาไว้ชั้นนี้เด้อพี่น้องเด้อ
บอกเอาลอย
ไปลงเกาะน้ำข้าวก่อน ขอกันคลิปหน้าพี่น้องอู้โคตรแดดเลย
โอ้ยเอานอกมาตากแดดเห็นอะไร กินแล้วเด้อระบายเอ็มร้อยนะ